สวัสดีค่ะกลับมาพบพอกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะสาระแนไปสาระแนมา เฮ้ย ก็ไปฟังเจอนิทานเรื่องหนึ่งพี่น้อง ระดับพี่ท็อปแห่งคนลูกทุ่งก็ยังต้องเล่านิทาน เพิ่นเว้าถึงไผเพิ่นก็บ่ได้ออกสื่อ ข่อยก็บ่รู้คือกันว่าเว้าถึงไผแต่ข่อยอยากให้หมู่เจ้าฟังซอยกันกับข่อย เขาคือใครกันนะ เราก็สายแผนกสายใส่ใจสายเผือกอะเนาะเราก็อยากรู้ว่า ผู้ใดเนาะผู้ใดนะ เออ มาฟังซอยกันสิมาฟังซอยข่อยมาคอย คิดวิเคราะห์พิจารณาซอยข่อยดู
สวัสดีกันใน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เย็นวันศุกร์นะครับแหม่เย็นวันศุกร์แบบนี้ก็ต้องมีอะไรมาเล่าให้มันคลี่คลายสบายใจกันหน่อยหนึ่งนะครับอยากจะให้ฟังเรื่องราวของนิทานปลัมปลาครับเกี่ยวกับเรื่องราวของนักร้องคนหนึ่งจริงๆไม่ได้บอกคนหนึ่งแต่นักร้องสองคน
วันนี้วันศุกร์
เขาเคยเป็นเพื่อนกันเขาเคยอยู่ในค่ายเดียวกันครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วก็มีนักร้องสองคน คนหนึ่งเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นนักร้องรุ่นพี่ซึ่งเขาก็อยู่ในค่ายค่ายหนึ่งมาก่อนนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นไวรัลมีแต่คนพูดถึงทั่วประเทศไทยเพราะว่าก็เป็นนักร้องยอดกตัญญูครับ
ใคร
อยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่นักร้องคนนี้ก็ทำงานให้กับค่ายอย่างเต็มที่นะครับก็เรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของค่ายเพลงค่ายนี้
ใครอะ
แล้วมาถึงปีต่อมา ทางค่ายนี้ก็ได้มีการนำเอานักร้องที่ชนะจากเวทีการประกวดอีกคนหนึ่ง
เวทีไหนอะ
เข้ามาอยู่ในค่ายครับ ปรากฏว่าเรื่องราวของความอิจฉาริษยามันจึงเกิดขึ้น นักร้องรุ่นน้องคนนั้น ก็ได้มีการใส่ไฟ ประจบประแจง
ว้าย
แล้วก็รวมทั้งทำยังไงก็ได้ให้อีนักร้องรุ่นพี่ซึ่ง เป็นนักร้องดังมีฐานแฟนคลับเยอะแยะมากมาย ให้กระเด็นออกไปจากค่ายด้วยการกลั่นแกล้งต่างๆนานาจนนักร้องรุ่นพี่คนนั้นหมดสัญญากับทางค่ายและก็ไม่ต่อกับทางต้นสังกัดเดิมครับ หลังจากนั้นนะครับ ไอ้นักร้องรุ่นน้องที่ว่านี้นะครับก็อยู่กับค่ายนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วตัวเองก็ออกอัปเปหิออกไปจากค่ายแล้วก็ไปทำมาหากินในวิถีอื่นๆวันดีคืนดี
ใครอะ
ไอ้นักร้องรุ่นน้องก็อยากจะทำเรื่องราวของกิจกรรมที่ต้องหารายได้โกยเงินเข้ากระเป๋าลำพังตัวเองก็ไม่ได้มีฐานแฟนคลับเยอะมากมายสักเท่าไหร่ก็เลยโทรศัพท์หา นักร้องรุ่นพี่คนนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่าว่าอีนักร้องรุ่นน้องเคยขยุมหัวแล้วก็เคยทำให้ตัวเองเนี่ยนะต้องโดนกลั่นแกล้งแล้วระเห็จออกจากค่ายค่ายเก่า ก็ไม่รู้ว่าความจำนี้ยังดีอยู่หรือเปล่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีเมื่อทำความเลวกับคนอื่นแล้ว ต้องจำด้วยว่าตัวเองเคยทำเลวกับใครอะไรไว้บ้าง เพื่อที่จะเวลาไปขอความร่วมมือ หรือว่าไปขอความเห็นใจ หรือว่าไปขอสิ่งต่างๆ กับคนที่เราเคยทำเวรทำกรรมร่วมกันไว้ เวลาไปติดต่อขอความร่วมมือกับเขา เขาจะได้เรียกว่า หน้าด้าน
ว้า
สนับสนุนโดย Legend for Cleaner
ยว้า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 ยเขาเป็นใครนะคะมุเจ้าคิดคือข่อยบอค่ายนั้นคือค่ายไหน นักร้องรุ่นน้องที่ว่า อืมหนาเนี่ย จะเป็นใครนะ คนที่เมียอวยหรือเปล่านะ อวยเสาอวยแรง หรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้นะข่อยคิดว่าบ่ได้ออกสื่อไผได้นี่ขนาดพี่ท็อปยังต้องเล่านิทานเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ผิดที่เลยาจะสาระแนเนาะมุเจ้าว่าผู้ใดเอามุเจ้ามุเจ้าว่าคนนั้นคือใคร เอ๊ะ มาจากเวทีประกวด มันจะมีกี่เวทีนะที่มีค่าย มีกี่เวทีที่แบบว่าเป็นนักร้องประกวดมาจากเวทีนั้นแล้วมีค่าย ค่ายนั่นเป็นภาษาอีสภาษาไทยแต่ว่าเกี่ยวกับภาคอีสานการทำนาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นนักร้องรุ่นน้องคนนั้นที่แบบว่าตอแหลสมจอยสมแจ๋สอสับมู่เจ้าว่าเป็นผู้ใดเอา เออถ้วยมาเบิ้งข่อยกับบ่รู้คือกันข่อยก็ฟังนิทานพร้อมมู่เจ้าคือกันนะจ๊ะ เออ ใส่ใจเพราะเรื่องชาวบ้านคืองานของเราเนาะตามวิถีสายสารแนอย่างเราเพื่อความบันเทิงเนาะเพิ่นเว้านิทานให้ฟังกับฟังนิทานพี่น้อง อืม ฟังนิทานว่าพระเอกในเรื่อง หรือว่าโตอีสานในเรื่องมันสิผู้ผู้ใดสิสมมุติว่าเราตั้งชื่อให้ตัวอิจฉาตัวโกงอะไรอย่างนี้ น่าจะชื่ออะไรดีอะไรประมาณนี้เนาะเพราะการตั้งชื่อทุกคนก็มีอิสระในการตั้งเนาะเราฟังนิทานมา เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ชื่อตัวละครเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็มาใส่ชื่อตัวละครเราเองแหละเนาะเออ เรามีสิทธิ์ตั้งชื่อการตั้งชื่อลูก <laughs> จะมีชื่อตัว เอส ภรรยาชื่อตัว ที เพราะฉะนั้นลูกอีฉันชื่อสติ <laughs> โอเคพี่น้องแม่นผู้ใดดอกอือข่อยก็มาว่าเอามาเปิดให้หมู่เจ้าฟังเพราะว่าข่อยไปเห็นมาบางคนอาจจะยังบ่เห็นข่อยเห็นข่อยก็เลยย้านหมู่เจ้าตกข่าวคือข่อยเนาะเพราะว่าเฮาเข้าใจกันได้เฮาฮู้กันว่า เรามันเป็นสายใส่ใจสารแนยืนหนึ่งนะคะ คนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนแม่นบ่พี่น้อง ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ